ค่ะป้าแป๋วก็มาถึงที่เราจะ picnic กันแล้วนะคะ นี่ค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วนะคะ วันนี้ป้าแป๋วพามา picnic ค่ะ ริมนี่เห็นไหมคะ ริมแม่น้ำที่มีปลาคราฟเยอะเลย แล้วก็มีใบไม้เปลี่ยนสีเห็นไหมคะใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็ที่เรานั่ง picnic กันค่ะ ตรงนี้วันนี้มากับป้าเอนะคะ มากับป้าเอกับลุงโคโนซัง แล้วก็ลุงแก่มากัน4
อ่ะ
คนค่ะ วันนี้เห็นไหมเรามา picnic กันค่ะวันนี้บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ
どうぞ。
ค่ะอาหารที่ picnic กันวันนี้ป้าเอทำขนมจีนน้ำเงี้ยวมานะคะ นี่ฝีมือของป้าเออร่อยมากเลยขนมจีนน้ำเงี้ยว อร่อย confirm เลย
ยากิโซบะ
แล้วก็ยากิโซบะ แล้วก็มีขนมจีนนี่
うん、食べ方知らんの？どんどん取って食べなさい。何？
แล้วก็ป้าแป๋วก็มีโอเบนโตมาเห็นไหมคะนี่โอเบนโตของป้าแป๋วน่ารักไหมเนี่ยค่ะ
皿あるよ。
เนี่ยค่ะ
でもこれはほんは楽。
ป้าแป๋วก็มีโอนิงิริป้าแป๋วก็ปั้นโอนิงิริมานะคะ
箸あるよ。นี่
ก็ปั้นโอนิงิริมา
あるあるあるもん使って。足りないからこれ取るから大丈夫。
แล้วก็มีเนื้อผัดหอมหัวใหญ่นะคะ เนื้อผัดหอมหัวใหญ่ใส่โชยุนะคะ แบบญี่ปุ่น แล้วก็มีไส้กรอกที่ป้าแป๋วไปทำโรงทานวันนั้นนะคะ แล้วก็เราสั่งมาแล้วก็มาแบ่งกัน เนี่ยค่ะนะคะโอเบนโตวันนี้เนี่ยค่ะ picnic เราวันนี้ไหมคะอ้าวรับประทานกันได้เลยค่ะ
มากินด้วยกันเร็ว
มากินด้วยกันเร็วเห็นไหมป้าเอเรียกแล้วมากินด้วยกันเร็ว
เดี๋ยวเคี้ยวให้กลืนเอานะ
<laughs> ป้าเอทำร้ายหนูนะ
เดี๋ยวเคี้ยวให้แล้วกลืนเอานะ
<laughs> นี่ค่ะขนมจีนเดี๋ยวป้าแป๋วจะชิมให้ดูนะ
โอเคนะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยวป้าเออยากกินอยู่พอดีบรรยากาศเอาให้เดี๋ยวให้ป้าเอชิมยากิโซบะให้ดูก่อน
ยากิโซบะของแท้เลยเนี่ย
เนี่ยเอา
กินให้ดูนะ เดี๋ยวเคี้ยวให้นะ กลืนนะ
อ้าปาก นี่ <laughs> อร่อย
อร่อยอร่อย
แล้วก็ป้าเอก็ทำไก่ย่างมานะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวทานกันไปเรื่อยๆนะคะบรรยากาศรอบๆก็นี่เห็นไหมคะ
อันนี้น้ำชาอีเหรอ
สวยไหมคะเห็นไหมคะใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็มีปลาคราฟด้วยนี่ค่ะมีปลาคราฟด้วยเห็นไหมคะปลาคราฟสวยมากเลยเนี่ยค่ะเนี่ยบรรยากาศที่ป้าแป๋วมา picnic ใบไม้เปลี่ยนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศที่เรามานั่ง picnic กัน อย่าอิจฉาป้าแป๋วนะคะ มาทานขนมจีนน้ำเงี้ยวของป้าเออร่อยมากเลยป้าแป๋วอยากทานนะป้าเอไม่ค่อยมีเวลาทำวันนี้ได้ทำฝีมือของป้าเอ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ รอบๆ เห็นไหมคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวตรีนไก่นะคะ บาทาไก่ ผักนะคะก็มีนี่กะหล่ำโอ้ยหัวปีป้าเอซื้อมาจากวัดพุทธรังสีป้าเอไปทำบุญที่วัดพุทธรังสีมา แล้วก็มีถั่วงอกกะหล่ำนะคะ แล้วก็เลตัส ไอ้ผักกาดแก้วบ้านเราค่ะ มาโซ้ยกันเลย หิวค่ะ หิว ว่าจะให้เจอได้
うん。うん、持ってたもん、こんこん。
บรรยากาศดีมากค่ะ แต่ฝนจะตก ฝนจะตก
爪楊枝入ってるから気をつけな。爪楊枝。そう、爪楊枝入れるわ。そう、爪楊枝入ってるわ。うん。
เดี๋ยวซาไปสือวาโลยเดี๋ยวไม่น้อย นั่นนี่คนเลยนะ
เห็นไหมคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวป้าเอทำอร่อยมากเลย ป้าแป๋วมาอยู่ญี่ปุ่นนะ กินแต่ขนมจีนน้ำเงี้ยวของป้าเอนี่แหละ เนี่ยค่ะ
ปีหนึ่งจะทำ2 ครั้ง
ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปบีบมะนาว บีบมะนาว ก็จะที่สุดตัวไหน ก็เอีย
แต่เปรี้ยว
พริก มีพริกทอด กระเทียมทอด บรรยากาศดีมากเลย
อืม ทานไป
ฮะ
ถ้าแต่สักพัก
うん。
うん。
เห็นครึ่งหนึ่ง
唐辛子
辛くねえか？
อะไรคุณน่ะว่าจังถามป้าแปลว่าเผ็ดไหมพริกมันก็เผ็ดแล้วเนาะไม่ใช่สตรอเบอรี่ <laughs> โอ้จังเอ้ย อร่อยค่ะ
おい、食べる。
กินกันยัง กินกับป้าแป๋วกันเลย
何や、これ。
สุซัดสุซัด
มาน้ำเงี้ยวบะทาไก่ บรรยากาศดีมากเลย ท่ามกลางใบไม้เปลี่ยนสี สวย ผักเยอะๆผักเยอะๆ
ああ、本当に足が
うん。
冷てえな。
あっち冷たいでしょ。冷たいよ。
ไม่ค่อยหนาวนะ
เออ
แปลว่าไม่ค่อยหนาวนะเนี่ย
やっぱ山だから違うね。
結構で、ここ高いからね。
あんまり
うん。どんくらいなのかね。
うん。
ไม่เท่าไหร่หรอกวันเนี้ย
あそこに書いてあるね。
อืม
稲子がね、標高いくつかね、書いてある。
うん。
อืม
去年もここに来たっけ？一回。ちょっとした。
ใกล้何回も食べるじゃん、こっち。
うん。
そしたらもう一個。
そうやんね。
อืม
あ、
ไม่ใช่ こっち初めて
もう2、3年前。うん、
来てる一回来てる。
一回、มา
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละ
うん、来たっけ？
นัสุโตเกะ
ここで、ご飯食べて。
มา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 
ここで？
มาใช่ไหม
うん。
เราเคยมาพี่หญิงนึกว่าแป๋วจำทางได้เมื่อกี้บอกลงมาข้างล่าง
みんなの。
ここで
ก็แป๋วเคยมากับพี่
初めて
初めて？
ここで初めてだよ。
あ、そう。
จริง
เอาแต่มันก็
เราเดินผ่านแต่เราไม่ได้มานั่งพักตรงนี้
อีกใกล้
向こうだ。
มันก็
แป๋วเดินผ่านแต่ว่าไม่ได้เข้ามาพักไง
で、あそこの
อืม
レストランで
ไม่ได้มานั่ง
食べたよ。
レストラン食べた。
เคยเข้าไปปูเสือกินในป่า
で、その前は、この、
อืมอืม
向こうのとこで、いや、
白鳥
ไปปูเสือในป่า
餌やとこの前でさ、
อ่าตรงเนี้ยไม่ป่าหรอกตรงเนี้ย
ちょっと傾斜のとこで。
そう。
แต่ไม่ได้มานั่งตรงนี้
เออ
อืม อืมอร่อย
お茶は？
お茶ってる。 <coughs> ありがとう、あったかくて。うまい。
もう一つのやつは0.7。集まってよかったね。こっちは。
อร่อยค่ะ ธรรมชาติข้างหลัง
เดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงยิ่งสวย
ดูถ่ายสะท้อนลงน้ำ
อืม
ปีที่แล้วถ่าย ไปแล้วแต่ปีนี้ มาถ่ายฝั่งนี้
おい。
違う。
酸っぱいな。でも美味しいじゃん。
ปลาหมึก
ソーセージ。
うん、その、正午に。
あ、これね。
うん。
お正月の。
ดูตรีนค่ะ ดูตรีน ดูดบ้าทาไก่ <laughs> เปื่อยร่อน กินแล้วคอร้อง
お腹どう
โซ่
お腹
น้ำ อร่อยไหม
พี่อดจังอร่อยไหม
はい。
<laughs>
อร่อยมั้ง
อร่อยมาก
ผัก
โอ้ยเริ่มหนาวละ
ครึ้มๆแล้วฝนจะตกค่ะ
ฝนจะตกวันเนี้ย
ฝนจะตก
ตอนเย็น อยู่ได้ไม่นาน ถ้าเมื่อวานนี้สิ อากาศดีทั้งวัน
どっかあるんですよ。
โอ้จังอยากชิม
多分辛いと思う。
อยากชิม
少し。
こんなに辛くない。
そうそう。どう？
でもね、ちょっと辛い方がね、温まる。
うん。汗出てくるもん。
อร่อยค่ะ
あ
อร่อยมากเลย
あ。後から来る。
あとで。
เผ็ดไหมโอ้จัง
ああ、結構辛いよ。ああ、来た来た。
อะไร
うん。
あ、辛い辛い辛い。
辛い辛い。
โอ้จังบอกเผ็ด
ペッペ。
เนี่ยค่ะ
ペッペ。
อยู่ในตู้เย็นอ่อนๆอ่ะ
เพราะว่ามันใต้ไง
แสจะกิโมจิ
มันใต้ต้นไม้เนี่ย
เออ แล้วก็เอาโต๊ะไปตั้งโต๊ะต่อนะ
นะคะ
แล้วก็เปิดลาจิโอนะไม่ได้เปิด <laughs> ไม่ขำพี่แม่
อยู่กันสองตายายใช่ไหม
เออแล้วก็นอน แล้วก็โต๊ะก็วางอาหารเยอะแกก็นั่งกินไปพี่ก็นอน
อยู่กันสองตายาย
ทุกปีอ่ะ ปีนี้แกซื้อริบากะ
อากาศสุดยอดเลยใช่ไหม
じゃん。
นี่แหละค่ะ ฝนตกค่ะฝนตก
いいよ、仕事して。
寒い。帽子かぶる
ฝนตกกัน
そうそうそう。
ฝนตก ฝนตก
どうしてもこれほら、雨用じゃねえからさ。これ。雨のびしょびしょになっちゃ
ฝนตก ฝนตก
う。で、高橋がの足
うんうん
มีปูดองด้วยค่ะ
買ってきたの。うん。結構するよ。
それはね。
มีปูแช่น้ำปลา
高いよ。ちょっとこんぐらいして1000円ぐらいするんだよ。
ปูแช่น้ำปลา
ああ、そ
うん。
う。はい。
で、この前、話して、高橋がなんか、あとおろすので、
ย้อนแสง
話し方したらお客さん来たって言っちゃって。一杯5000円だよ、つって。
ย้อนแสง น้ำจิ้ม
うん。
もうそういうとこ専門にね、
うん。
おろしたんだって。
ああ、落ちたな。
うん。
อืม
安いじゃんね。でかいの一杯5000円
うん。
だ。ね。で、それお客さん来てさ、短く。
ย้อนแสง
で、一人ね、何千ともらえば儲かっちまう。
その方がね、市販のそちらも
พี่เอไม่กินนะแต่ชอบกินของแซ่บๆ
7000 円だ安い。
กินไปแล้วอันนึงไง
เนี่ยไข่
それをね、前、会社の、この、買うきっかけになった
อืม
うん。
時にさ、その人からね、
อืม ย้อนแสง
うん。
北海道行った時さ、
うん。
毛ガニの味噌汁、
うん。
みんな残したから。まあ小さいだから、ね、味噌汁だから、うんと小さいだから。まあ、お椀もでかいけど、まあ、
ああ、うん。うん。
こんなもんかな。
うん。
これみんな残して、おばちゃんたちが。
うん。
もったいないな。
มันไอ้นี่อยู่ไงพี่เอเพราะแช่น้ำปลาด้วย
だから食べると思うよ、もう。
ค่ะ
こんなちっこいの。
เนี่ย
めんどくさいよ。
มีคนมาฝนมันตกด้วยค่ะนั่งกินกันฝนตก
そっからね。
นั่งแทะปูฝนตก กลับกันยังไม่ได้นั่งแทะปู
サブだ、サブ。
ปูม้า
อย่าว่าอย่างนี้ได้ชี้สีสไตล์หนึ่ง
これでダメじゃん。
ああ、じゃあ、
白鳥に。
ยายาあとで。
じゃあいいよ、車こっちへおいで。
みんな上でしょ、さっき見た。シシ。 <laughs>
นะชี้สีอ่ะ
พี่เอไม่มีทิชชู่พี่เอทิชชู่ไปได้เลย
車置いてんじゃこっちを移動してる、北側の方へ。こっちの駐車場。
อืม
あれ、
เนื้อแน่น
あとあれだって。
大丈夫。うん。
あれ、
เดี๋ยวพี่ไปฉี่แป๊บ
餌。
ああ、向こう。
うん。パンがさ。
パンが。
うん。今来るとき、食った。
ああ、そう。
電気ないもう雨อ่ะตรงกันไหน
肩さしてきゃいいよ。
そうあそこね。
ここのね、鯉はあんまり食べない。
อืม นั่งแทบปูท่ามกลางสายฝนฝนตกค่ะ
あ、いや、やった。
うん。ちょっとさっきやったけどね、食べない。
食べない。
ก็จีทาไปไหนเตะ
向こうはほら、慣れてるからすごいわ。
อืม
やってくるもんね。
寄ってくる寄ってくる。
もう慣れちゃったよ。
白鳥まで来る。
うん。
もう当たり前になってるのと。ね。こっちはあれじゃないの？
นี่ค่ะ
みんなやらないから、食べ慣れんじゃないの？
そうそう。
ปูม้า
だから書いてあるね。餌をあげないでくださいね。
向こうあ、そう。
พาไปไหน ตัวใหญ่มากกินยาก
いいよね。あんな方に当ててもしょうがない。
トイレ？
ああ、
อืม อ่ะแม่
うん。
全くな、天気良かったら最高に良かったけどな。
そうだよね。
うん。あれ、そうめん、結構みんな食べた。
うん、ゆり持って帰る。
柿でもきない。
うん。香川さん書く。
柿食べちゃったよ、俺。
うん。うん。
まだ干し柿あれ。今年はね、いいな、干し柿。去年はカビ生えちゃったよ、あれ。今年は
うん。
うん、今年少ないよ。50。
大丈夫。あ、ほれほんで作った。ねえ、
おちゃんこれあれして。
大丈夫だよ。
ผลไม้นะคะ ก็มีองุ่น
高いだこのうどんが。
อืม แล้วก็ลูกพลับ
でこの間、一回のほら、カニが行った時に話したら、キロ1000円だよって。1000円で安いよ。
ああ。今
あ、ไม่
うん、食べた。
種ある。
種があるよ。種まで食っちゃさ、ガリンだ。
そう。
苦いぞ、種が。
うん。そこのもね、一通りやってるっちゃうけど。
おー。
民宿までやってるんだよ。
あ、そ
結構幅広く、手広くやってるだよ。
う。へえ。
うん、อร่อย
じゃあ、どこでやってんの？
อืม
いいのしんだ。
いいの
いいの。
อืม
ただば、
いいのっていうとこっちけ。
うんうん、もうこう口がただよね。
串型の方だね、いいの。
うん、まあ、口型寄りの方だけど、まあ、まだずっと向こうの。
กินไม่หมด
向こうの方だね。
ลูกพลับ
あれ、なんだ。
未来の方だ。
そうそう、富士電機の工場ある。
อืม
ああ。
あれの、すぐそこだよね。まあ、あちこち畑あるよね。
หวานหวานพี่เอลูกพลับเนี่ย
หวานเลยหวาน
この間11日行ったのは、
เอาไหม
มันไม่มีอะไรใส่
もう、
ไม่กลับบ้าน
食べたの。
เป็น
ทะเลสาบเป็นบึง
วงเล็บ
もうちょっと天気良かったらその辺に。
ที่นี่ที่มีไอ้ปลาคาร์ฟที่ป้าแป๋วถ่ายไปปีที่แล้วเนี่ยค่ะวันนี้ฝนมันตกก็เลยมองไม่เห็นเงา เหมือนปีที่แล้วคลิปปีที่แล้วมีนะคะจะมองเห็นเงาถ้าใครยังไม่เห็นคลิปปีที่แล้วเข้าไปดูค่ะ
高いよ。
นี่ค่ะสวยมากเลยต้นนี้เห็นไหมคะ
お腹大きく
เห็นไหมคะเหมือนของปลอมเลยอะ นี่ฝนตกนะป้าแป๋วมา กินข้าวกันมา picnic กันกลาง กลางท่ามกลางฝนตก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยใบไม้เปลี่ยนสี ฝนตก เนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจ
歩いて
อะไร สองสาวนั้นก็โอ้โหสองหนุ่ม
嘘、すごいの、その足だから。
歩いててお腹が出たらいいで。
ええ、それはない。
บรรยากาศ มีหงส์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรียกหงส์มากิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะ
ฝนตกจะมาเปล่าหงมันขึ้นอยู่บ้านนะ
นั่นไง มันอยู่ตรงโน้นอยู่บ้านมัน นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้ นี่ พาก็ร้องเพลงเข้า YouTube มันลิขสิทธิ์นะ เจอลิขสิทธิ์นะ
ให้ยืมลิขสิทธิ์
<laughs> เห็นไหมคะ สวย สวยมากเลยถ้าฝนไม่ตกนะคะ สวยมากกว่านี้ บรรยากาศปีนี้ฝนตก ถ้าใครอยากดูบรรยากาศ
でも山は向こうแป๋วไปสวยน่ะ
ไป
เยอะ
ถ้าฝนไม่ตก
เขาเรียกอะไรคิริคิริเนี่ยภาษาไทยเรียกว่าอะไรปะหมอก
หมอก
อะไรนะ หมอกเต็มเลยน่ะ
หมอก
หมอกในฝน
หมอกในท่ามกลางสายฝน ไหมคะ สวยมากเลย
เห็นหมอกไหม
เหมือนเมืองในฝันเลยไหม
ค่อยเยอะหรอก
เย้ เดี๋ยวป้าแป๋วจะไปให้อาหารปลานะคะ
โอ้ยแต่ก็กางร่มไปถ่ายสิถ่ายปลา กระจายเลยพูด
เร็วเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วหงหงหง หงไม่มา โอ้ยจังว่าชโตะダメ
寝ちゃうじゃん。
こっち来たダメ
ライオン
はい
濡れる濡れる。
おいで
じゃない。
濡れちゃう。うん。
はいはい
そば行くよ。
おいでおいで。はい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 、こっちこっち、魚こっち。
เห็นไหมคะเต็มเลยปลาเต็มเลย อ่ะให้เอาจังให้อ่ะ
あヒル来ないんだよ。
โยนเด้โยนเด้ โยนเด้
おいで、おいで、おいで。おい。おいで。
โอ้ย เรียกโอ้ย
おいで、おいで、おいで、おいで。
โอ้ยเด้ เรียกหงมาโอ้ยจังแกเรียกหงมาหงอยู่โน่นค่ะ เอาอีกตัวหนึ่งไปไหนอะ
มีตัวเดียวก็เอาไปไว้ที่อื่นแล้ว
おいで、おいで。
อ๋อ มีอยู่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้
一匹しかいねえじゃん。
อ๋อ
おいで、おいで、おいで。
นี่ไงนี่ไงมาแล้วอาฮิรุมาแล้ว
ไหนไหนไหน
กำลังมาข้างหน้าแต่
โอ้จังกิตากิตาคนละ
อายองคิดถูกมันไม่
อาจิอาจิ นี่ค่ะบรรยากาศให้อาหารปลาคราฟนะคะ
雨でかいな、来ない。おいで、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 おいで。おいで、おいで、おいで。おい。おいで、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 おいで。おいで、おいで、おいで、おいで。
ไม่มาตัวนั้นไม่มา ปลาคาร์ฟก็จะมากันเต็มเลยแต่วันนี้หงไม่มา
ของอยู่นู่นหนหลบฝนอยู่
หงหลบฝน
หมดแล้วลูกมาแต่ยาโรชิกุนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไม่ใช่แม่แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวแท็กซี่นะ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะสวยมากเลย หงน้อยหงน้อย เห็นไหมคะน้ำจะเป็นสีเขียวแล้วก็สะท้อนขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสี ใบอะไรหน้าบ้านเรา นิฮงเรียกญี่ปุ่นเรียกโมเมจิ เห็นไหมคะ บรรยากาศรอบๆบึงทะเลสาบนะคะ สวยมากเลยเหมือนของปลอมเลยเนาะ ไม่มาเห็นด้วยตาจริงก็จะไม่เชื่อนะคะว่ามันสวยมากเลย เห็นไหมคะ สวยมากเลย เหมือนของปลอมเลยอ่ะ ต้นเมเปิ้ล เห็นไหมคะ ต้นเมเปิ้ลนี้มันจะออกต้นหนึ่งนี่จะมีทั้งสีชมพูสีเหลืองสีแดง แล้วก็ปนไปด้วยสีเขียว กับทะเลสาบใช่ไหมคะ เห็นไหมคะเป็นสีเขียวอ่ะบึงอ่ะเป็นสีเขียว สวยมากเลย ตรงนี้นะคะขึ้นชื่อของเมืองยามานาชิเหมือนกันนะคะออกทีวีบ่อยค่ะเขาจะมีเทศกาลแข่งเรือด้วยนะคะในบึงนี้ค่ะเขาจะมีแข่งเรือด้วยถ้าตอนไหนเขามีเทศกาลแข่งเรือถ้ามีโอกาสนะคะป้าแป๋วจะมาถ่ายให้ดูค่ะ หงไม่ออกมานะคะหงอยู่ตรงนู้นวันนี้ นู่นคุณหงสีขาวๆนะคะเห็นไหมคะ โอ้ยฝนตกป้าแป๋วนี่ถ่ายตากฝนนะคะเนี่ย ถ่ายตากฝน เนี่ยค่ะสวยมากไหม สวยมากเลย
บัวเนาะ
明るく見えるな。
ข้างๆเขาเปลี่ยนสีมันจะสวยมากเลย
なんか葉っぱの中が電気あるな。
ああ。
เหมือนกับมันมีแสงอยู่ในใบมันเนาะแป๋ว
ใช่
日が入ってこう来てる。
อ๋อสวยอ่ะ
เห็นไหมคะ สวยมากเลย ที่ตรงนี้เป็นที่ที่แบบ ป้าแป๋วบอกตรงป้าแป๋วชอบในที่ตรงนี้อ่ะดูใบไม้เปลี่ยนสี เห็นไหมคะ สวยมากเลย เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะสวยไหม
จ้านะ
はいじゃあねบ๊ายบาย
บ๊ายบาย さよなら
มาตาเนะอาริงาโตเดี๋ยวเจอกันพี่เอ
またねเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ค่ะพี่เอกลับก่อนค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวตามกันไปนี่แหละค่ะ
กลับก่อนนะ
อาริงาโตพี่เอ
โอเค
ใช่ ค่ะสวยมากเลย บรรยากาศสถานที่ก็ตรงนี้นะคะ เคงมิงโนโมริ นะคะตรงเนี้ยสถานที่ตรงนี้นะคะ เคงมิงโนโมริ เนี่ยค่ะ มันเป็นที่สถานที่คนญี่ปุ่นเขาพักผ่อนกันบ๊ายบาย สวยมากค่ะ
綺麗ですね。
こんにちは。はい。
こんにちは。
雨、雨。雨けど綺麗。เห็นไหมคะ สวยไหม ถ้าฝนไม่ตกนะคะ คนก็เดินเล่นกันเต็มเลย ตอนเย็นๆก็เยอะนะคะ คนก็เยอะ
あ、なんか嫌かな、これ。
สวยไหมคะ สวยมากเลยน้ำตกด้วยค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะฝนตก ฝนตกแล้วมีน้ำตกด้วย เห็นไหมคะ ถ้าฝนไม่ตกนะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ป้าแป๋วมาวันนี้ฝนไม่ตก เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ นี่บึงที่ป้าแป๋วมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ บึงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะอุ้ยฝนตก เนี่ยฝนตกสวยมากเลย ค่ะป้าแป๋วก็ขอปิดคลิป พามา picnic นะคะ กินข้าวในท่ามกลางใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะคะป้าแป๋วก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ หนาวค่ะฝนตกค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า